ยโสธรกับถึงที่นอนสิเป็นข้าห่วงห่วงเอา บุญบังไฟมาจีเราจะห่วงเขาเป็นจังที่อันลอย ส่วนพญาแล ลำเบยกลางแสงแดดร้อนร้อน รักเธอที่ยโส ธร หักยังที่ตาคิดถึงอีครานองเดิน ใจเอิ้นพี่ชายเสมอพอลือพี่ชายไหมใจเอิ้นพี่ชายเสมอพอลือพี่ชายไหมสักอย่างการบุญบังไฟก็หักน้องแห่งคนเดียวบ่เลี้ยวสาวที่ไกลจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้กระเบิงใส่หอย เด้อคนยโสธร ถ้าลงนอนยังเจอไอพี่อยู่ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใครนอกจากบิดามารดาและยังพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโสธร จับซ้อนสดยังเคยมีซอแกงไปในเมืองอีฟ้าจับซ้อนสดยังเคยมีซอแกงไปในเมืองอีฟ้า ก็มันยังมาคิดถึงหนุ่มยโสธรลงลงนอนให้แกงของพี่บุญบังไฟเฮาใจอีพี่ปีเดือปีนี้พี่ไปรถสุดอยู่หุ่นบังหางมีบุญบังหางและบุญบังไฟอมรอะไรไม่รัง อยู่หลายมือ
สารงานก่อนรับต่อที่นางเอกสาวเสียเรไรสุดสายใจเพชรบ้านแพง
ม่วนกันต่อเลยจ้า ตั้งสงกรานต์ไอ้ก็ลืมสัญญา ลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดกาล่อนจริงเพราะดูสิ่งตาสวดเอ็ดนางเจ็บปวดหมุนเอเล่คือเฮา ห้องพังพ่อเมื่อหลังสงกรานต์ลบทุกงานย้อนผู้ชายใจดำ เห็นเขารวยและไปจอยต้องจำเพราะน้องมันต่ำอายเลยเมินเหินจอนเคยเมาบักตาลต้นเดิมจำเมยอยู่หน้าแม่ไปกินข้าวป่าข้างคอนข้าวเบยน้ำแข็งแย้มมดแดงอยู่หัวนอนที่เว้าเป็นตอนและเป็นโตปะลืมน้องนางเล่นบังมาหลังโตสงกรานต์ ยามกลางวันให้หดน้ำเอวบางเงินหมดสดมากับพี่ยาเหงื่อยศทางหากผู้ไปต่างที่ช่วยน้อง ตักน้ำ อย่าพูดดีกองเพ่งตามอย่าพูดดีกองเพ่งตามคนงามยืนเบาอยู่คงถ้ารักของอายบอกคอยใจลอยยืนเซออยู่นานใจลอยยืนเซออยู่นานหลังสงกรานต์ทักพังเอเล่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 มาสั่งเดเบื่อผู้ชายนั่นเสียดายความหักหัวจนแค่รถยนต์แอร์เย็นแสนยิ้มแต่เฮานิ่มคือเห็นของเก่าหักพังเดือนเจ้าลายสู่นายแม่นายกนั้นหลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินเขา หลังวันเก่าน้องช้ำใจน่าดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกำปูน้ำตาไหลโผล่รักมาพังหลังสงกรานต์ อย่าพูดที่กองเพ่งตามอย่าพูดที่กองเพ่งตามคนงามยืนเบาอยู่คงถ้ารักของอายบอกคอยใจลอยยืนเซออยู่นานใจลอยยืนเซออยู่นานหลังสงกรานต์ทักพังเอเล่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 มาสั่งเดเบื่อผู้ชายนั่นเสียดายความหักหัวจนแค่รถยนต์แอร์เย็นแสนยิ้มแต่เฮานิ่มคือเห็นพวกเงาหักพังเดือนเจ้าลายสู่นายแม่นายกนั้นหลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินเขา หลังวันเก่าน้องช้ำใจน่าดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกำปูน้ำตาไหลโผล่รักมาพังหลังสงกรานต์
ไปต่อที่ศิลปินขวัญใจมหาชนหมอลำดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขยับเข้ามาได้แม่เด้อ เจ้าพ่อเผอเอาเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งาน
พระพธิดาเขาเฝ้าแล้วพะยาค่ะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าไอ้คำ
คุณพระคุ้มครองลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่เอิญไอคำมามีเรื่องอันใดเพคะ
คือจังสี่ดอกลูกเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ปรึกษากันแล้วว่า ตัวลูกเองนั่นใหญ่เป็นสาวแล้วสมควรที่จะมีคู่ครองได้แล้วเด้ตัวลูกน่ะคิดว่าจังใด
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไอ้คำมีเรื่องจริงในใจสิสารภาพเพคะ
อ๋อ
มีอะไรยังบอกมาลูก
ก็บอกว่าลูก
บอกมาเลย ว่ามา
พระธิดา โอ้ย
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่
โอ้ยพระธิดาบอกบ่ได้ได้เพคะคือพระธิดาว่าไปนี่หมู่เฮานี่ต้องข้อขาดกันเบิดแท้แน่นอนเลย
ไม่อยากเพคะ พ่อค่ะ
เรื่องของท้าวผาแดงกับพระธิดา ให้ผู้ใดฮู้บ่ได้ได้เพคะ
ความลับ เนาะของพี่สายัน
แม่นแล้ว
พากันสุบสิบพี่ยังกันล่ะฮะ
เจ้าค่ะ อันบ่มีหยังดอกเพคะเสด็จพ่อ
บ่มีอย่างเพคะ
คืออันหม่อมฉันได้ยินว่าพระธิดาสิได้พระสวามีหม่อมฉันก็เลยอยากได้นำซื่อๆดอกเพคะ
หม่อมฉันก็อยากได้ได้ไหมคะ
อ้าวสร้างค่าเถอะ
ได้หยังละบัดนี้
อะไรล่ะ
อยากได้อีหยังน้อยๆนะ
แต่ว่าหม่อมฉันอันดับแรกหม่อมฉันบ่อยากได้ พระสวามีหรอกเพคะ
ได้ยังพะยาค่ะ
อยากได้สันอยากได้หยังอ่ะ
หม่อมฉันอยากได้ครีมเพคะ
เอามาอย่างลูกขี้นะนะ
ว่าอย่างที่
หม่อมฉันเห็นขาเสด็จพอพญานาคขึ้นเพคะหม่อมฉันเป็นห่วง
โอ้ย รุ่นนี้มันท่ายังกับอยู่แล้วล่ะ
หม่อมฉันไม่อยากได้หรอกเพคะพระสวามี
อยากได้อย่างล
เอามาเพื่อยายแหลมูเนี่ย
ก
แต่หม่อมฉันอยากได้แบ่งเท่าๆด้านหน้าเวทีไหมคะ
ว่าจังน้อยก็ได้
หม่อมฉันบ่ทันได้อยู่ได้เพคะ
ลูกเอ้ยตั้งแต่แม่รับมานี่ตั้งแต่2
ได้
ทุ่มจนเท่าตอนนี้แม่บ่ทันได้ฮอด10 บาทอยู่ลูก เดี๋ยวก็มา
เจ้าป่าเจ้าเขาสาธุเด้อขอให้หม่อมฉันได้เด้
ยายแหลมได้สาม
สาธุเด้
อ
ส
อ
สาธุเด้อ
าธุให้อุ๋งอิ๋งได้เด้อ
เอา ได้เหมือนน้ำกันนี่ละ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
ว่า
แหลม
คือตอน
จังได
ไปเนี่ยเด้อ
นี้ ลูกบ่ท่านเคยมีชายใดมาเกี่ยวพันเลย
ไปบันยาคอย
เสด็จพ่อเสด็จแม่สิให้ลูกเลือกผู้ใดเพคะ
บ่ยากหรอกไอ้คำพอคิดไปแล้วละ พ่อใส่เสนาอามาตย์ไปป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆว่าพอที่จัดบุญบังไฟในมือขึ้น15ค่ำเดือน 6ให้องค์ชายแต่ละหัวเมืองมาจุดบังไฟแข่งกันถ้าองค์ชายเมืองไหนจุดบังไฟชนะได้ที่หนึ่งเนี่ยพอก็ยกไอ้คำเนี่ยให้องค์ชายเมืองนั้นทันทีเลยลูกนะ
ห่วย
เห็นดีก็พอบ่ล่ะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกกับว่าขัดเพคะ
ดีเลย
ลูกเขาเป็นคนหูเพคะ
ผู้ขารับคำบัญชาพระเจ้าค่ะพร้อมที่จะออกเดินทางไปตีฆ้องลองเป่าไปประกาศทุกมุมเมืองพระเจ้าค่ะ
ไปไปไป
บอกไปบอกมาได้ไหม
พระเจ้าค่ะ
บ่ไปทางศรีสะเกษละกันทะลักบ่กล้าไปก่อน
พระองค์ ไปยังคือว่าไป
อย่างคือว่ากล้าไป
ย่านเหยียบกับระเบิด
โอ้ยเขากู้บ้านละเขานี้
ที่
ไปออกเดินทางไปนะครับ
สาธุ
ตีฆ้องลองเป่าเข้า
อ่อนเด้อ
ตอนนี้ลุงพลสวัสดีพี่น้องยกรอบค่ะ ลุกขึ้นยาวน้ำกันต่อ โอ้ย โอ้ย ละวาสนา อีน้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด โอ้ยเด่นละโน โอ้ โอ้ย ละนา
เหยียบเข้ามาเถียวสละลา
สาธุเด้อ โอมคาถานิยมเสกมนต์ไฟคงหัวใจคนจอง อย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนคงใจคนจนให้กลับมาร้อยครั้ง ฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองเราที่เกิดลูกพ่อพระลานใจ เสียง นี้ไม่ใช่เสียงใคร แต่ใครนั้นไงส่งตามสายลม เสียงอยู่ใส่เสียง
เสียงไผ
สุดยอด
เสียงไผ
โอ้ยได้ใช้สาธุเด้อพอจะบอกว่าคาถานับบอกคาถาลิทกนับบอกทุกทีที่พระเจ้าเอิญเดินเร็วแต่นี้เป็นที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกว่าเป็นนิดลูกนอนขอพรให้เขากลับบ้านมานอนแต่ก่อนจะจรไม่เคยขับลำเป็นดาวเป็นเดือนสูงสุดลูกยังคู่หงคำทุ่งนาอยู่กรุงเมืองท้องทุ่งนาคนกินน้ำตาอยู่หลังเก็บมี เป็นที่เจ้าพ่อมเหสักจะทำคนกลับมาเร็วไวแต่เธอเจ้าพ่อพระใจคุณมาเราให้ทุกอันเลยเดียวใครเดียวบอกเคยเลี้ยวและมองนี้แต่ต้องค่อยพอใครเดียวบอกเคยเลี้ยวและมองนี้แต่ต้องค่อยพอแล้วมันไม่จะปังนั้นเด็กแต่โตทุกคนเปรียบใส่คู่เขาแต่ต้องโตแต่ก็ต่างตาอะไรใครมาใครเขาก็จังหวัดเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลในหัวบ้านเจริญทุกใจเบยมาทั้งมาทองวันจะพ่อจะบอกให้เขาขึ้นนาน้ำมาไปแนวมามีคนไทยต้องเจริญที่ปากให้กลับมาให้พื้นเป็นบ้านเก่า ทุกกับเจ้าออกมาเหตุสัตว์มันเป็นหลังน้ำมิ่งเมืองให้น้ำเออ มิ่งเมืองให้น้ำเออ